เมื่อวานนี้เนี่ยมีหลายหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปเยี่ยมทางด้านของคุณตะวันและแบมที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับมีตั้งแต่คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับที่เดินทางเข้ามาพร้อมคณะเข้าเยี่ยมทางด้านของ แล้วก็มีพ่อแม่แล้วก็ญาติของตะวันกับแบมที่เข้าเยี่ยมต่อแล้วก็มีทางด้านของคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับที่เดินทางเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์มาเยี่ยมทางด้านของตะวันแล้วก็แบมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จึงค่อยเป็นทนายเป็นคิวสุดท้ายที่เข้ามาเยี่ยมตอนช่วงประมาณ 4 โมงเย็นนะครับอัปเดตคร่าวๆเมื่อวานนี้อาการทั้งคู่ก็ค่อนข้างแย่ลงพอสมควรนะครับระดับน้ำตาลเองก็ต่ำลงนะครับรวมถึงค่าคีโตนที่สูงมากๆอยู่นะครับทั้งคู่เนี่ยก็มีอย่างทางด้านของ ตะวันเนี่ยมีเลือดกำเดาไหลนะครับแล้วก็มีเลือดออกตามไรฟันขณะแปรงฟันนะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้เลือดออกมาค่อนข้างเยอะนะครับแพทย์ก็มีการร้องขอให้ดื่มน้ำหวานกินวิตามินกินเกลือแร่นะครับแต่ว่าทางตะวันก็ปฏิเสธไม่ยอมรับการรักษาใดๆนะครับมีจิบน้ำบ้างตามที่แพทย์ขอร้องนะครับส่วนทางด้านของแบมตอนนี้ค่าน้ำตาลก็ลดลงมาอยู่ที่70แล้วครับแล้วก็ค่าโพแทสเซียมก็ต่ำมากนะครับแพทย์ก็เช่นเดียวกันครับขอให้มีการรับน้ำหวานวิตามินเกลือแร่แต่ทางด้านของแบมก็ปฏิเสธนะครับแพทย์ก็ ทำการขอร้องอีกครั้งหนึ่งจนสุดท้ายเนี่ยยอมรับ ทางด้านของตัวโพแทสเซียมแล้วก็จิบน้ำแต่ยังคงปฏิเสธการรักษาอื่นๆนะครับนี่ก็เป็นอัปเดตคร่าวๆนะครับที่เป็นคำชี้แจงของทางด้านทนายที่เข้าเยี่ยมเมื่อวานนี้นะครับอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านของคุณสมศักดิ์เทพสุทินที่เดินทางเข้าไปเยี่ยมเนี่ยนะครับก็เข้าไปแล้วก็มีการพูดคุยนะครับแล้วก็บอกชื่นชมทางด้านของทีมแพทย์ที่ทำงานได้อย่างดีในการดูแลผู้ป่วยนะครับแล้วก็ฝากทั้งสองท่านที่เป็นผู้ป่วยตอนนี้เนี่ยให้ดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของโรคที่จะตามมาหลังจากการอดอาหารหลังจากนี้นะครับแล้วก็ทางคณะแพทย์เองก็บอกว่าจะพยายามดูแลให้ดีที่สุดนะครับทางด้านของคุณสมศักดิ์เทพสุทินเองก็บอกว่า อยากให้เพื่อนๆของทั้งสองคนเนี่ยช่วยกันให้กำลังใจแล้วก็ขอให้กลับมาทานอาหารบ้างส่วนในเรื่องของข้อเสนอของทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ชี้แจงว่าจะหากทำอะไรได้ตามระบบราชการที่ถูกต้องก็พร้อมที่จะทำส่วนเรื่องประเด็นของการปฏิรูประบบกระบวนการยุติธรรมคงทำไม่ได้เร็วเพราะว่ามีกรอบกฎหมายที่ปฏิรูปอยู่แล้วก็คงต้องหารือกับส่วนที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับส่วนทางด้านของคุณพิธาหลังจากที่มีการเข้าเยี่ยมนะครับก็มีการยื่นหนังสือถึงศาลฎีกานะครับถามถึงแนวทางการประกันตัวผู้ต้องหาจากคดีการเมืองแล้วก็ขอให้ยึดหลักนิติรัฐและก็ความยุติธรรมแล้วก็ควรจะมี การแสดงเหตุผลไว้ในร่างคำพิพากษาถ้าหากว่าจะไม่ให้ประกันตัวหรืออะไรเนี่ยนะครับจากประเด็นกรณีที่ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนักกิจกรรมทางการเมืองนะครับก็ นี่เป็นหนังสือที่ทางด้านของคุณพิธาแล้วก็มีการอ่านตัวข้อความให้ฟังเนี่ยนะครับก็มีเนื้อหาประมาณนี้ที่นนท์เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับแต่จะไม่ได้ลงดีเทลมากแต่ก็คร่าวๆจะเป็นเนื้อหาประมาณนี้นะครับก็ รอติดตามดูครับสำหรับสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของประเด็นอันนี้นะครับการถอนการประกันที่เกิดขึ้นนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเพราะว่าต้องหาทางออกให้ได้ครับไม่งั้นเนี่ย คิดว่าน่าจะมีเหตุการณ์ที่ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นตามมานะครับก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตกันเรื่อยๆครับ